สวัสดีชาวราศีมีนนะคะ มาพบกับคลิปความรักของคุณเป็นคลิปหลังจากเทศกาลสงกรานต์นะคะ วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายน มาดูซิว่าความรักของคุณนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะสำหรับท่านที่กำลังเดินทาง กลับจากการไปเยี่ยมญาติ กลับจากภูมิลำเนา กลับจากบ้านเกิดนะก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยทุกท่านเลย สุขภาพร่างกายก็ขอให้แข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย ไม่เป็นอะไรนะคะ แล้วก็ไม่จนด้วยนะคะ ชีวิตมีแต่โชคลาภมีแต่การเงินไหลเข้ามาเทเข้ามานะคะ เรื่องไหนที่ติดขัดก็ขอให้มีความคล่องตัวยิ่งยิ่งยิ่งขึ้น ขอให้มีแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาในชีวิตของเรานั้นให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มีทางออกให้กับชาวราศีมีนแล้วก็ชาวสองด้วยนะคะ แม่หมอก็ไม่มีอะไรที่จะ ให้นะคะ นอกจากเป็นคำอวยพรที่ดีๆ ต้อนรับปีใหม่ไทยนั่นเองนะคะ เนาะ กลับเข้ามาสู่เรื่องของเรานะคะ เรื่องความรักของเราเนี่ยแหละเป็นยังไงบ้างนะคะ กับช่วงหลังสงกรานต์นะจะมีอะไรเกิดขึ้น แนวโน้มที่จะเป็นไปนะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราเดี๋ยวจะเปิดอีกทีนึงนะคะ จะส่องกัน ไปเลยว่าเขาคิดยังไง และเขาจะยังไงต่อในความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะคะสำหรับไพ่ก็จะมีการตั้งจิตอธิษฐานและเปิดเรียงเอาไว้รอเรียบร้อยแล้ว เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เพราะว่า ถ้ามัวแต่รอสับเรียงก็คือจะทำให้คลิปยืดเยื้อมากยิ่งขึ้น ก็เลยพยายามตัดในส่วนที่ไม่จำเป็นออกนะคะ ส่วนท่านที่ไม่สะดวกอาจจะคิดว่าเราจับส่งๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือไปชมคลิปอื่นๆได้กับอาจารย์ท่านอื่นๆก็ มีการเนาะโชว์อยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ อาจารย์คนนี้แม่หมอคนนี้ก็สะดวกแบบนี้นะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆที่ทำอะไรไม่ถูกใจท่านนะคะ สะดวกใครสะดวกมันเนาะ สำหรับไพ่หลักนะคะกับชาวราศีมีนนะคะ เป็นไพ่ The Lover เป็นรักที่จะต้องโดนแบ่งนะคะ มีช้อยเข้ามาบางท่าน บางคู่อาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้ที่อยากที่จะหาสิ่งใหม่ๆเข้ามา เติมเต็มในชีวิต โอกาสใหม่ๆ คนใหม่ๆนะคะ และลักษณะเหมือนกับว่า ในบางกรณีนะคะ เรารู้สึกว่า เราเหนื่อยกับคนเนี้ยนะคะ กับสถานการณ์ความรักของเราณปัจจุบันนี้นะคะ เป็นภาระที่เราต้องแบกรับเอาไว้นะคะ ทุกอย่างมันมีแต่ความเครียด มีแต่ความเหนื่อย เป็นความรักที่ทุกข์ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันไม่โฟลว์เลยอะค่ะ หลายท่านก็จะมีแต่ปัญหาเรื่องเงินล้วนๆเลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ดึงกันไปดึงกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ จนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเข้ามาเนี่ยต้องการแค่เรื่องเงินหรือเปล่า เราจะมีความระแวงอย่างนี้และอีกเรื่องนึงก็ลักษณะเหมือนกับว่าบางท่านนะคะเขา คุยหลายคนน่ะ ยังมีช้อยยังมีตัวเลือกเข้ามาบางคู่อาจจะรู้อยู่แล้วก็เป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกแก้ไม่ได้นะคะเขาก็ยังแอบคุยอยู่แบบนี้ก็คือเจ้าชู้นั่นแหละ บางท่านก็คือจะมีมือที่3เริ่มจะเข้ามาแล้วไงเริ่มจะคุยแล้วไงนะคะบางท่านก็ จับได้แล้วบางท่านก็อาจจะยังจับไม่ได้ ถ้าเรากำลังเป็นฝ่ายที่จะทำนะชาวราศีมีน ตอนนี้ความลับก็ยังปิดบังอยู่แหละก็ยังเป็น The Moon ก็คือ อยู่ในความลับอยู่อะ จะว่าอย่างนั้นก็ได้มันยังไม่แตกนะคะ <laughs> บางท่านนะคะก็ จะเจอในเรื่องของ มีโปรเจกต์ใหม่ๆโอกาสที่เราจะมาลงทุนร่วมกันนะคะมาทำงานร่วมกันเป็นหุ้นส่วนกันเนี่ยเดี๋ยวอันนี้จะขยายให้ก่อนนะคะเอาเรื่องงานก่อนนะสำหรับท่านที่ อยากที่จะลงทุนร่วมกันเนี่ยนะคะมันจะดีหรือเปล่านะคะเป็นธุรกิจเล็กๆอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะธุรกิจออนไลน์ก็ได้ด้วย การ พึ่งขนส่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะดีอยู่นะ เปิดให้นะคะกับท่านที่มีโปรเจกต์ประมาณนี้นะคะทำกับแฟนทำกับคนรัก โอ้ระแวงกันนะคะเดี๋ยวจะระแวงกันเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีปัญหากันเองต่างคนต่างที่จะระแวงเรื่องเงินซึ่งกันและกันนะคะ ประมาณนั้น ไว้ใจกันไม่ได้แต่ก็ยังมีโปรเจกต์ที่จะทำกันต่อไปอยู่นะคะจะดึงแฟนเข้ามาทำด้วยไหมจะเป็นในลักษณะนี้ ให้มาดูแล แทนเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เมื่อเรามาอยู่ใกล้กันนะจะมีปัญหากันทะเลาะกันหนักกว่าเดิมอยู่นะคะหรือไม่ก็มากขึ้นด้วยเมื่อก่อนนะคะตอนอยู่ห่างๆกันตอนเป็นแฟนกันอะไรอย่างนี้ก็อาจจะยัง ทรงๆตัวได้พอควบคุมได้แต่พอเข้ามาใกล้กันปุ๊บเรื่องจุกจิกมันจะเกิดขึ้นทันทีเลยนะคะ ประมาณนั้น ปัญหาในเรื่องของความระแวงปัญหาในเรื่องของ ความไม่เข้าใจกันมันก็จะเยอะอะไรอย่างนี้ กรณีที่เราจะมาเป็นหุ้นส่วนกันนะคะจะเอาความรู้สึกเข้ามาทำงานด้วยทีนี้มันก็เนาะ จะยากอยู่นะคะ เรื่องเงินไว้ใจได้ไหมถามให้ ลักษณะเราจะลงทุนให้เขาไหมแล้วก็ให้เขามาดูแลงานให้เรา ก็ได้ด้วยนะคะเราอาจจะไม่มีเวลาตรงนี้ เราอยากจะทำอาชีพให้กับแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรอันนี้ทำได้นะคะ ทำได้ แต่เราก็เข้ามาดูบ่อยๆด้วยนะ โอเคดีอยู่นะคะเป็นการ สร้างอนาคตให้กับแฟนเรานะคะสร้างเขาเรียกว่า อีกใบหนึ่งหน่อย สร้างพื้นฐานชีวิต ให้มันมั่นคงนะคะ ให้มันดี พร้อมที่จะ เขาเรียกว่ามาเป็นครอบครัวค่ะ พร้อมที่จะ มาอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตแบบ แต่งงานกันน่ะ คือเป็นการ วางแผนอนาคตร่วมกัน วางแผนที่จะให้เราเมื่อเราแต่งงานกันเราก็จะมีความมั่นคงในเรื่องของการงานและการเงิน ชีวิตครอบครัวของเราจะได้อยู่ดีมีสุขนะคะ มี ความเข้มแข็งในเรื่องของ การงานและการเงินมีความมั่นคง พร้อมที่จะมีลูกมีบุตรอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นการวางแผนของเราทั้งคู่นั่นแหละเนาะ นะคะ วางแผนอนาคตก็ดีนะ วางรากฐานตั้งแต่ช่วงที่เรายัง ไม่ได้แต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอเมื่อถึงเวลาที่เราจะอยู่ด้วยกันจริงๆแล้ว เราก็คือพร้อมที่จะมีบุตรมีลูกแล้วไง จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ ใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่กำลังเจ้าชู้เนี่ย คนรักของคุณนั้นกำลังที่จะจับตาดูอยู่นะคะ คุณกำลังโดนจับตาอยู่นะ ชาวราศีมีน หรือไม่ก็ชาวสองก็ได้นะคะ คือเขาอาจจะพูดหรือไม่พูดก็ได้นะ คือจับตาเงียบๆอ่ะ แอบจับผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จับโป๊ะ ระวังด้วยนะว่าโป๊ะจะแตกนะ เขาจะจับได้จริงๆนะ ถ้าคุณแอบแชทแอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดนแน่ๆ โดนเชือดแน่ๆเลยนะคะ คือมันจะเป็นความที่ไม่สามารถไว้ใจได้อีก เขาจะเสียความรู้สึกหนักมาก เพราะว่าเขาจริงจังมากในความสัมพันธ์นี้ ก็คือทุกอย่างวางแผนในเรื่องของอนาคตร่วมกันแล้ว เป็นความไว้ใจ ท่านที่กำลัง ที่จะ The Lover เข้ามานะ มีช้อย มีตัวเลือกเข้ามา หรือแบ่งใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คิดดูดีๆ คิดดูเยอะๆนะคะ เพราะว่า เขาจริงจังแล้วอย่าทำเลยนะคะ อย่าทำร้ายความรู้สึกกันเลยเนาะ เพราะมันจะเจ็บมากนะคะ 10 ดาบเกิดขึ้น ทุกอย่างมันจะพังไงกับแผนที่เราวางเอาไว้อะ มันมี The Tower ด้วย โอกาสที่ทุกอย่าง มันจะพังฮือลงมา มันก็สูงมากด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าเรายัง ไม่หยุดยังไม่เลิกเจ้าชู้นะคะ เนี่ยไง โดนแน่ๆแหละ มันไม่เหมือนเดิมแน่ๆแหละนะคะ อย่าทำนะคะ อันนี้ก็ยังเน้นอยู่ว่าอย่าทำ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่ดี เขาสามารถที่จะช่วยเหลือ support แล้วก็มีอนาคตที่ดีให้กับเรานะคะ ดูแลเราได้นั่นแหละ ชาวราศีมีนนะคะ เขา รักความมั่นคงในชีวิตนะ เวลาคบใครหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่เลื่อนลอย ไม่ใช่ไปวันๆ บางทีเราอาจจะสัมผัสเขายังไม่ได้เขาอาจจะไม่บอกไม่พูดกับเรา ก็อาจจะทำอะไรเงียบๆก็ได้นะคะ แต่เมื่อถึงเวลาเนี่ย เขาจะพูดเขาจะบอกกับเราเองนะคะ หรือจะมาเปิดความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรานะ กับรักใหม่เดี๋ยวจะเปิดให้ด้วยนะคะลักษณะเหมือนกับว่าหลายคู่ก็ยังเป็นรักใหม่แล้วก็ เหมือนกับว่ามีความไม่ไว้ใจมีความไม่มั่นใจในนี้ด้วยนั่นเองนะคะเนาะจะมาส่องด้วย นะขอ10ใบนะคะ ระแวงเขาอะไรทำนองนี้ว่าเขาจะจริงจังกับเราหรือเปล่า นะคะ เหมือนกับว่าราศีมีนหลายๆท่านคุณกำลังมองหาความมั่นคงในเรื่องของความรักนะคะกำลังมองหาคนที่จะมาจริงจังมาสร้างครอบครัวด้วยกันอะไรอย่างนี้นะ มาดูแลธุรกิจร่วมกันก็ได้ด้วยนะคะ ช่วยกันทำงานช่วยกันทำมาหากินจะเป็นในลักษณะนี้คือไม่อยากที่จะได้อะไรที่มันล่อแหลล่อแหลแล้วก็เล่นมาเยอะแล้วนะคะประสบการณ์ในเรื่องของความรักเราก็ผ่านมาเยอะแล้วถึงเวลาที่เราจะจริงจังได้แล้ว ทางฝั่งเขา ระแวงคุณเยอะมากเลยนะ คือเขาก็จริงจังนะคะจริงจังแต่เพียงแค่ว่าเขาอาจจะไม่พูดอะไรมากหรือไม่ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กับเราสักเท่าไหร่ดูนิ่งๆดูเหมือนกับว่า เฮ้ยยังไง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยจริงจังไหมแล้วก็เดาทางเขาไม่ออกแต่หน้าไพ่ที่เปิดขึ้นมาเนี่ยนะคะมีไพ่10ถ้วยด้วย เขาก็จริงจังแหละแต่เป็นความจริงจังที่ปนไปด้วยความระแวงกลัวเรานะคะกลัวเราว่าเราเจ้าชู้ไหมเรา จะเข้าไปหลอกเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยจะโกหกเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า เขาวางแผนไว้หมดแล้วเขาอยากจะจริงจังกับใครสักคนนึงนะคะ เรื่องของงานด้วยเหมือนกันที่เขาจะวางแผนกับเรา มาดูแลธุรกิจร่วมกัน วางแผนอนาคตร่วมกัน เขาจะพยายามทำตัวเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะหัวหน้าเราแล้วก็ให้เรา ทำตามที่เขาวางแผนเอาไว้แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะนั้น เราต้องเป็นผู้ตามนะคะ จะมีการลงทุนให้เราด้วยนะชาวราศีมีน มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นไหมมีค่ะแต่แค่ว่าไม่มีเวลาให้กันเฉยๆนะคะ เรื่องของเวลานี่ยากอยู่นะแก้ไขยากนะคะชาวราศีมีนเวลาไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่แต่ถ้าเราไม่อะไรกับเรื่องเวลามากนักนะคะรู้แค่ว่าเขาจริงใจกับเราและเขามีการวางแผนอนาคตกับเราแค่นี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะที่เหลือก็ปล่อยให้ดำเนินไปตาม เวลาของเรานั่นเองนะคะ อยากจะย้ายมาอยู่ด้วยกันไหมนี่ในบางคู่บางท่านนะคะเหมือนจะมีการโยกย้ายเกิดขึ้นอยู่ด้วยในเรื่องของ บ้านนะคะ ที่อยู่อาศัยอะไรอย่างนี้นะ แน่นอนเลยนะคะ หลายท่านจะได้สิ่งใหม่ๆจะมี เขาเรียกว่า เปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิตใหม่นะคะ ย้ายถิ่นฐานย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยย้ายงานมาทำงานด้วยกันอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วดีไหมนะคะ ดีนะคือมันทำให้ความรักของเรามั่นคงดีแล้วก็ทำให้ความรักของเรานั้นคืออยู่ในสายตาแล้วก็ไว้ใจกันได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าอยู่ไกลกันไม่ค่อยมีเวลาจะมีแต่ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันมีแต่ความระแวงแต่ พอมาอยู่ด้วยกันปุ๊บพอมาอยู่ในสายตาอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันกลับดีขึ้นนะคะแต่ละปัดเนาะบางคู่อยู่ใกล้กันมีปัญหานะคะทะเลาะกันจุกจิกจุกจิกแต่ชาวราศีมีนเวลาที่เรามาอยู่ใกล้กันมันกลับดีขึ้นนะคะจะเป็นอย่างนั้นมีชาวราศีเมษนะคะธนูมีกรกฎ มีราศีเมถุนนะคะ หมดแล้วเนาะ กุมก็มาด้วยนะคะโอเค รักนะรักกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังแอบแฟนแอบแชทอะไรอย่างเงี้ยก็เลิกไปซะนะคะคุณกำลังเจอคนที่ดีแล้วก็จริงจังแล้วนั่นนะคะ อย่าให้เรื่องมันเสียเพราะเราเลยเพราะความที่เขาเรียกว่ามากๆไม่รู้จักพอเพราะความรักสนุกของเราเลยนะคะ คนดีที่จะเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีบ่อยๆนะคะไม่ใช่ว่าจะมีมาก10 คนจะมีสักคนหนึ่งไหมอันนี้ก็แทบจะหายากมากนะคะ เนาะ อย่าปล่อยผ่านไปนะคะชาวราศีมีน เนาะ ความ สนุก ความ ล้านลาของเราอะไรอย่างเงี้ยความที่อยากจะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์และบริหารเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยก็ลดเพลาๆลงบ้างนะคะ คุณกำลังถูกจับตาอยู่ถ้าจับตาเนี่ยแผนทั้งหมดเนี้ยมันพังลงเลยนะชาวราศีมีนเพราะฉะนั้น อย่านะคะอันนี้เตือนครั้งที่2ที่3แล้วเนี่ยนะคะกลัวนะกลัวว่าทุกอย่างมันจะพังลงนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะคะในเรื่องราวความรักของชาวราศีมีนก็ชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเอาเป็นวิทยาทานเอาเป็นข้อคิดในการปฏิบัติตัวต่อไปนะคะทำยังไงถึงจะให้รักของเรามันไม่พังมันไม่ล้มนะคะทำยังไงถึงจะให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนท่านที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ ID ไลน์ได้ฝากไว้ที่ใต้คลิปการดูดวงของอาจารย์ก็จะดูแบบวันเดือนปีเกิดนะคะก็จะได้ทราบว่า ปีนี้อะไรดีอะไรเฮงอะไรปังความรักของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ปีนี้อะไรจะเสียควรที่จะระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษบ้างก็จะได้ทราบจะได้ระวังได้ถูกจุดแล้วก็จะได้ เขาเรียกว่า ขยันในถูกที่อะไรอย่างเงี้ยถูกจุดนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เนาะ เอาละไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ